กินข้าวค่ะ ส้มตำ ผัด คะน้าใส่ อะไรนะ ปลาป๋อง ไก่ทอด ปีกไก่น่องไก่ มาจ้ะ กินข้าวด้วยกัน กินหลายคน ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง เออ หน่อไม้
อันนี้แม่ตัดมา
ได้ ไม่ต้องตัด ทำอะไรของเธอ
น้ำพริก
โปรโมทน้ำพริกน้องๆ หน่อย
ใส่ชุดนอนมากินข้าวเลย วันหยุด น้ำไม่นอนน้ำดิน อีกสองหน่อ อีกหน่อเดียวในตู้เย็น แล้ว
หลังจากนี้ไปก็ต้องพึ่งบ้านเจ๊ตุ๊กเนาะ เมื่อไหร่จะไปขอขุดหน่อเขามาปลูกสักทีเนาะ
เอาได้เลย ถ้าพ่อว่าง พ่ออยาก
เราปลูกไม่เป็นนะพี่ว่า
ขุดหลุม แล้วพ่อก็เอาใส่
ขุดแบบไหนถึงจะติดอ่ะ ต้องเอารากมันแค่ไหน
ไม่รู้ว่าต้องลึกไหม
เดี๋ยวขุดไปรากขาด ก็ไม่ได้เรื่อง เอาลงอะมันง่าย แต่เวลาเอาออกมา เอา
เราก็ไม่เคยขุดมาปลูก พี่ฤทธิ์ แล้วใครจะทำให้พี่ฤทธิ์ได้
หน่อของเขาให้เขาขุดมาให้
เป็นไง พอดีไหม
พอดี ก็รู้ว่าแม่ทำ ไปซื้อหมึกเนี่ย
ซื้อหมึกมาทำอะไร
ไก่อะ
มะละกอมันจะสุกหมดแล้ว
มันไม่ใช่มะละกอแบบว่าทั่วไปอ่ะ
มันจะตำส้มตำไง
เออ
มะละกอฮอลแลนด์
มันเป็น
<laughs> แต่มันก็กินได้ มันไม่กรอบเท่าที่ควรฮะ
แต่ว่า
ตำพริกแห้งนะเนี่ย
ถึงว่าเผ็ด
มันเลยเผ็ด ไม่มีพริกสด
ตักซะเยอะเลยปลา
แต่มันเผ็ดกำลังดี
พริกแห้งมันจะเผ็ดร้อน
เผ็ดในขนาดที่แบบว่ารับได้อยู่
คะน้าปลาป๋อง เอากระดาษให้หน่อย มองหน้า เผ็ดก็กินน้อยๆ
ดูสีก็รู้แล้ว
สีมันมะละกอ ห่ามไง
มะละกอมันจะสุกมันอำพรางไง
มันเป็นพริกๆด้วย เผ็ดเผ็ดจริงพริกอ่ะแต่ว่าหนูรับได้อยู่
พริกแห้ง
แต่ถ้ามากกว่านี้ก็ไม่ได้
มะละกอมันจะเอ้ย
มะเขือสดมาก
มะเขือก็จะ
เพิ่งเก็บมา
แก่
กระดูกช่วยเอาใส่นะ อุตส่าห์ชอบมากกรอบๆอย่างเงี้ย เคี้ยวเป็นข้าวเกรียบเลย
บางทีมันก็ไม่กินนะ
มีเหลือ
วางไว้จนมดขึ้น
เมื่อเช้าใครเอาไอ้ไก่ทอดเหลือๆมา มีกระดูกมาด้วยวางไว้ที่โต๊ะ ไว้ตั้งแต่กลางคืน
เอาไว้ให้หมา
เราเทไปมันกูตากกินเรียบเลย
อ่ะก็เมื่อคืนเทรอบนึงแล้ว
เหรอ เมื่อเช้านั่งรอหนำน้ำ เราคุยนอกเรื่องแล้ว
เอาก็คุยไปสิ
ชีวิตใช้ชีวิตปกตินะ
พ่อ พ่อมึงเราชอบเวอร์ 4 โมงเดี๋ยวอังไป
เอาไส้กรอก
เอาไส้กรอก2:30แล้วจะเอารถเอาเวนซ่าไปใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
เป็นงานบวช
วันนี้ใช่ไหม
รู้ถึงถามฟังว่าวันอาทิตย์ได้ใช้หรือเปล่า
วันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์เหรอ
อืม
เช้าวันจันทร์
ไม่ใช่ แม่กับป๊าก็ไปงานกับ
อยู่แค่บางกะพ้อ
นั่นแหละ ต้องเอามอไซค์ไป
แล้วเดี๋ยวไปเจอที่นู่นนะ ที่วัด
อังใช้งานเย็นนี้
อืม
กับ
กลับพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า
อ่ะมันไปค้างเหรอ
อ้าง ให้หนูขี่ไปกลับไงสำโรง
มีเพื่อนสำโรงด้วยเหรอวะ
เพื่อนอยู่แปดริ้วอะมันอยู่ทุกที่อะแม่ แบงยาวใช่ไหม
มันสนิทกันไหมเนี่ยที่ไป
ที่เอ้า อยู่ห้องเดียวกัน
เห็นสระบุรีกับไปมา
แล้วอังจะออกรอบเย็นเนี้ยไปกี่โมง ทำขวัญนาคใช่ไหม
4 โมงเปล่า ก็ใช่ทำขวัญนาคด้วยแล้วก็ เพื่อนหนูเลี้ยงตอนคืน ที่สระบุรีอ่ะ คนที่บวชอ่ะไม่ใช่เพื่อนหนู แต่เพื่อนหนูเป็นแฟนคนที่บวชเข้าใจปะ
เพื่อนผู้ชายผู้หญิง
เพื่อนหนูผู้หญิง
แต่ คนบวชเป็นผู้ชาย
อ่าแฟนเพื่อนหนูอะบวช
น้อยหนานั่นสุกแล้วนะ นิ่มแล้ว
โอ้แต่ยอมรับเลยร้านแม่งโคตรใหญ่ หนูไม่เคยกินเลยน้อยหน่าที่บ้านเลยได้ต้นที่เนี่ย
กิน
ก็กินไปสิ
เดี๋ยวลองลอง
อร่อย
เยอะเลยปีเนี้ยมันกำลังเป็นลูกเล็กๆบานแต่ไทย
พวกหนูไม่ค่อยว้าวกับน้อยหน่าเท่าไหร่ มันแย่
ไอแชร์น่ะชอบ
เดี๋ยวลองกินอร่อย
ไอแชร์เพิ่งมากินเป็นปีที่แล้วอ่ะ
อืม
น้อยหนา
กินเป็นก่อนหน้านั้น ปีที่แล้วแม่เอามาชูให้หนูดูหนูยังเฉยๆอยู่เลยแม่บอกไอ้แคร์ชอบ
กินช้าๆระวังเม็ดมันลื่นเข้าคอก็พอ
โตขนาดนี้แล้ว
อืม ขนาดคนแก่ยังเม็ดเข้าคอ
มันคนแก่ก็
อยู่ที่จังหวะอยู่ที่จังหวะ
อืม กินอ่ะ
ไม่เอา
ถึงแล้ว
อ่ะสวัสดีเขาสวัสดีก่อนไป
ไม่ไม่ไม่เอา อืม
ลาก่อน
อืม
อ่ะเอาเลย
เวลาเวลาเวลามาเวลาเปิด
เอาละ
เวลา
อืม
ก็พูดดักเราจะทำอยู่
เวลา
<laughs> โอ้ ไปแล้วจ้า พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง พอลูกเขาเว้าดักกันเลย เว้าเฮ็ดเว้าบ่ถือนะปิด